แล้วก็เงินสะพัดมากเลยค่ะเมื่อกี้ควักกระเป๋าเองด้วยนะพี่มะตูม
โอ้ตายจ่ายเองเหรอ
ใช่
แต่ตรงบอกเลยนะว่าเราเดินทางกันเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 9 แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะเหลืออีกวันสุดท้ายก็คือวันพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้เจ้าของตลาดมาหาเราเนี่ยอย่างที่บอกว่ายังมีร้านค้าอีกเยอะแยะมากมาย ที่อ้ำพัชราภาคัดสรรมาเอง
ถูก
ที่สำคัญคือมีหลายร้านมากๆที่หลาย ๆ คนเนี่ยยังไม่เคยได้รู้ว่าเฮ้ยอร่อยไหมรสชาติเป็นยังไง
มาขายในงานนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเรียนเชิญเจ้าของตลาด
ค่ะอุ้ย
พร้อมกับเหล่าบรรดาเซเลบริตี้เพื่อนๆเขา
อุ้ย ค่ะ
ที่จะมาร่วมชิมอาหารกันบนเวทีแห่งนี้
ใช่แล้วนี่โอ้โหเยอะมากนะตอนนี้
เอาเป็นว่า ไม่รอช้าขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณอ้ำพัชราภา ว้าวมาแล้ว
และตามมาด้วยพี่เอสุภาชั
เย้
ย
ขออนุญาต
และตามมาด้วยคุณแม่สาวสวยของเรา
สวัสดี
พี่เมย์พี่เมย์เฟื่องจ๋
ค่ะพี่เมย์
สวัสดีนะค
า
และต่อด้วยคุณปุ๊กลุกค่ะ
ะสวัสดีนะคะทุกคนค่ะ
ว้าวสวัสดีค่ะ
พี่เมย์เฟื่องอารมณ์พี่
และก็คุณไม้ของเรา
และน้องไม้
เมย์ขา ทักทายหน่อยพี่เมย์ขา
และอีกท่านหนึ่งคุณแหวนแหวนสวัสดีค่ะ
พี่ปุ๊กลุกพี่ปุ๊กลุกมาทักทายหน่อยพี่ปุ๊กลุก
เชิญเลยค่ะ
พี่แหวนแหวนสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
อ่ะ
สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวให้ทีมงานของเราติดมงติดไมค์ให้กับเซเลบอุ้ยวันนี้คือศิลปินเยอะมากค่ะคุณประตู
ไม้พี่ไม้
บอกเลยนะว่าวันนี้
เต็มเวที
ตลาดเราคึกคักมากๆมากๆจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ รวมถึงทุกท่านนี้จะมาช่วยพี่มะตูมได้ชิมเมนูอร่อยๆกันด้วย
ได้เลยคุณแม่นะฮะ
ตื้นตันไหมพี่ประตูเห็นไหมคะ
อยาก โหอลังการมากคือบรรยากาศเหมือนวันเปิดเลยวันนี้
ใช่
คนเยอะมากเจ้าของตลาดเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็ทำงานเหนื่อยมากค่ะแล้วก็ดีใจ
คุณทำงานมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
มาถึงก็ไปเดินนู่นเดินนี่ทานอาหารแล้วค่ะ
ว้าวถามพี่อ้ำหน่อยสิอีก2วันสุดท้ายเนี่ยคิดว่าแบบร้านที่อยู่เนี่ยเขาจะมีของพอขายไหมเพราะว่าของสินค้าหมดแทบทุกร้านเลยนะหลังๆอ่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้หม้อแม่จูนกำลังจะหมดแล้วก็เลยบอกว่าช่วยไปเอากับกระทะอะไรมาขายก่อนก็ได้นะคะ
จะหมดแล้ว คือหม้อแม่จูนหมดแล้วคุณชายหมูกรอบก็จะหมดแล้ว
หม้อแม่ หม้อแม่เอก็ยังมีอยู่นะ
ใช่แล้ว
หม้อแม่เอยังมีอยู่คุณอ้ำ
หม้อแม่เอหม้อแม่เอหม้อพะโล้แม่เอมีอยู่
หม้อแม่เอเพราะแม่เอเขาทำทั้งวันทั้งคืนนะคะ
ใช่ครับคนงานอาจจะเดทไปแล้ว3
เขาจะ
แต่เราไปถามแขกรับเชิญที่มาดีกว่าอย่างคุณไม้คุณปุ๊กลุกคุณมาเป็นวันที่2แล้วถูกต้องไหมฮะ
คน
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างมาตลาดอั้มอั้มวันนี้
เชื่อป่าวว่ากลับไปครั้งที่แล้วอะไปลองกินทุกอย่างคืออร่อยทุกร้าน
จริง
จริงจริงจริง
นี่ถามหน่อยบนเวทีหรือใครที่ได้มาเดินงานอ้ำอ้ำเนี่ยในภายในเวลา10วันมีใครน้ำหนักขึ้นเหมือนมาตูมไหมฮะ
ขึ้นค่ะขึ้นค่ะ
ตูมน้ำหนักขึ้นน่ะคุณอ้ำน้ำหนักขึ้นไหมอ่ะน้ำหนักขึ้นนะ
เธอเห็นไหมว่าชุดสีขาวเมื่อ2 วันที่แล้วอ่ะ
จำได้
อวบกว่านี้ไหม
อวบมีหน้าท้อง
อ๋ออันนี้จะบอกว่าตอนนี้ลงมาแล้วเพราะว่าเรามี
ตัว
ปนาชิตาเฮอร์เบอรี่ไฟเบอร์บุก
ช่วย อ่ะ
คุณปุ๊กลุกคุณต้องลองกินพนัสซิตาละ
ก็คือถ้าใครซื้อของในนี้ไปนะคะ ไปแวะบูธปนัญชิตาด้วย เพราะว่าจะได้มีไฟเบอร์ช่วยขับออกด้วย
นี่นะฮะไม้ล่าเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
ไม่เหนื่อยครับ
แล้วถ้าใครตัวเหม็นๆนะคะ ตอนซื้อ
สวัสดีค่ะ
น้ำตอนซื้อขนมไปมาดามฟิ
พี่อ้ำชุดชมพู bye bye ยังเลย
มาดามฟิน
น ฉีดน้ำหอมมาดามฟินกลิ่นของคุณอ้ำ
ใช่ เนี่ยพี่เอเหม็นมากเลยไปมาดามฟินก่อน
พี่เอคะเชิญบูธมาดามฟินเลยค่ะ
ได้เลยค่ะพี่อ้ำเดี๋ยวไปหยิบไม้สักสองขวด
เดี๋ยว เราไปบ้านดูมาดีกว่าบ้านคุณเมย์คุณแหวนคุณเมย์คุณมาวันที่สองแล้วใช่ไหม
วันเมย์คุณแหวนนะ
วันที่สองแต่ไม่มีบูธยังไม่มีบูธ
เป็นยังไงบ้าง ยังไม่
เธออย่าลามปามเขานะ
ทำไมอ่ะ
เมียกันชัยนะ
โห
พูดจาดีๆนะ เธอพูดจาหยาบคายไม่ได้นะ
บอกเลยนะ ในชีวิตเนี้ยไม่มีสองที่ที่ไม่อยากไปฮะ
โหนกระแส
คือบ้านคุณอ้ำกับโหนกระแสฮะผมไม่อยากไป น่ากลัวทั้งสองที่เลย
วันนี้พี่หนุ่มบอกว่าพี่เมย์หาร้านที่อร่อยมากให้พี่หนุ่ม4ร้าน
อุ้ย
ทุกคนช่วยแนะนำ
มากกว่านั้นก็ได้ค่ะ
เอามากกว่านั้นก็ได้
มากกว่านั้นเพราะวันนี้เตรียมลังมาเลยจริง
เตรียมรถ10
เหรอ
ๆจริงๆเตรียมลังมาไว้ข้าง
ล้อ
อ่ะ
หลังรถเลยเพื่อจะขนกลับ
แม่ค้าเราต้องฮุกเลยนะตอนนี้
โอ้อย่าเอาหมูต้มสลิดไปให้พี่หนุ่มนะฮะ
ทานแล้ว
เดี๋ยวเขาจับผิดฮะ
เดี๋ยวเขาบอก
ทานแล้ว
เขาบอกไม่อร่อยใช่ไหม
พี่โตดูพี่
อร่อย
ไม่ไม่ตรงสนิทไม่อร่อย
เออนี่ เป็นไง พี่หนุ่มเดี๋ยวผมขนให้เลยสำหรับพี่หนุ่มแต่พี่เมย์วันนี้พี่เมย์มาเดินตลาดอีกครั้งรู้สึกไงบ้างเห็นร้านค้าที่พี่อ้ำเลือกมาวันนี้
น้องแหวนด้วยนะคะน้องแหวนแหวน
เออ
คือ